สวัสดีค่ะวันนี้พี่ก้อยนะคะจะมาชวนทำนะคะ แกงส้มสับปะรดนะคะโดยใช้ปลากระพงของเรานะคะถามว่าพี่ก้อยไดเอทอยู่พี่ก้อยทานได้ไหมพี่ก้อยทานได้ค่ะพี่ก้อยก็ทานอาหารปกติแบบนี้ค่ะแต่ว่าเครื่องปรุงของพี่ก้อยเนี่ยจะลด จะเปลี่ยนจากน้ำปลาเป็นเกลือนะคะแล้วก็พริกแกงอันนี้ก็เป็นพริกแกงส้มที่เราจะไม่ได้ใส่กะปิเยอะนะคะน้ำมะนาวค่ะปลากระพงสับปะรดถามว่าไดเอทเนี่ยกินสับปะรดได้ไหมก็กินได้นะคะเราก็กินในปริมาณที่พอเหมาะถามว่ามันมีน้ำตาลไหมก็มีนะคะแต่ว่าถ้าไม่ซีเรียสมากเราก็กินแต่กินอย่าให้เกินกว่าที่เราใช้นะคะโอเคเรามาทำกันเลยดีกว่าค่ะแล้วก็น้ำตาลของพี่ก้อยเป็นน้ำตาลผงมะพร้าวเดี๋ยวพี่ก้อยจะให้ดูนะคะเราก็จะมาปอกสับปะรดกันก่อนเลยนะคะ ปอกสับปะรดนะคะบางคนคิดว่ายากไม่ยากเลยค่ะ ตัดหัวนะคะตัดขั้วก่อน ตัดท้ายสับปะรดให้เลือกที่แบบว่า ไม่ต้องฉ่ำมากนะคะ แล้วเราก็ เนี่ยค่ะปอกแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาตามันออก นี่นะคะ ก่อนพี่ก้อยปอกสับปะรดเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็ บั้งตาออกแบบนี้ค่ะพี่ก้อยก็ทำไม่ใช่มือโปรนะคะแต่ว่าก็ทำทานเองได้นะคะ ไม่งั้นเรากินพวกนี้เราจะคันคอนะคะเอาตามันออกแบบนี้นะ ค่ะพี่ก้อยก็จะใส่พริกแกงส้มนะคะพริกแกงส้มอันนี้นะคะน้องแอนส่งให้พี่มานะคะ จะเป็นพริกแกงแบบ ใส่แค่ช้อนครึ่งก็ได้ค่ะเดี๋ยวมันจะเผ็ด ก็ใส่ไม่เยอะนะคะก็คนนะ พี่ก้อยจะใส่สับปะรดก่อนนะคะเพราะว่า สับปะรดมันจะทำให้มีรสชาติเปรี้ยวและหวานนะคะเราก็สามารถปรุงรสที่เหลือได้นะคะเพราะว่าปลามันสุกง่ายค่ะปลาก็จะใส่ทีหลัง เสร็จแล้วนะคะ สักครู่เราก็จะใส่ปลานะคะเมื่อใส่ปลาแล้วเราอย่าคนนะให้ปลาสุกก่อนแล้วเราค่อยปรุงรส ค่ะพี่ก้อยจะใส่ความหวานด้วยน้ำตาลมะพร้าวอันนี้นะคะมีคนถามพี่ก้อยเนี่ยนะคะซื้อที่ร้านคัดสรรหรือร้านสุขภาพก็ได้ค่ะมันจะเป็นน้ำตาลผงแบบนี้นะคะเป็นทำจากผงมะพร้าวนะคะเขาเอามาทำเป็นผงนะคะ ก็ใส่ไปนะคะ1ช้อนแกงนะคะ เกลือนิดนึงนะคะ น้ำมะนาวค่ะ ประมาณ4นะคะ ค่ะมันน่ากินหอมพริกแกงหอมมะนาวมากๆเลยค่ะใกล้เสร็จแล้วค่ะพี่ก้อยก็เคี่ยวให้สับปะรดนะคะมันนิ่มแล้วก็ให้มัน น้ำหวานๆเปรี้ยวๆของสับปะรดออกมาผสมกับพริกแกงนะคะนี่นะคะก็เสร็จแล้วพี่ก้อยก็จะปิดเตานะคะ ก็ จะตัก ว้าวเมื่อสักครู่นี้นะคะชิมก็คือรสชาติมันออก เปรี้ยวหวานรสชาติดีเลยค่ะแล้วก็เราต้องต้มไปสักครู่หนึ่งนะคะไม่งั้นเนี่ยสับปะรดของเราเนี่ยมันจะมีแบบว่าขื่นๆอยู่ นี่ น่าทานมากๆเลยค่ะ พริกแกงส้ม นี่นะคะถ้าใครสนใจสั่งได้จากน้องแอนนะคะอร่อยมากแล้วก็ไม่เค็มนะคะ น่าทานมากๆเลยนี่ไดเอทของพี่ก้อยก็กินอาหารที่อยากกินได้นะคะไม่จำเป็นต้อง กินไก่กินไข่ที่แบบว่าฝืนกินนะคะไดเอทแบบมีความสุขค่ะ เราเบื่อกินไก่กินไข่เราก็กินปลาได้ค่ะแล้วก็ทำอาหารให้มันหลากหลายนะคะไดเอทอย่างมีความสุขลองไปทำกันดูนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ